สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับ มายามบั้งลันของพรานแสบนะครับ พร้อมไป เออแหละ <laughs> ไปออกเดินทางเขาไปยามกันครับมื้อนี้สิมานบ่มาลุ้นนำกันครับผมหามาถึง
หมูจ้า
ประเดิมลังแรกบะลังแรก
เบาๆว่ะ
บ่เบา
อืม
ตัวแรกบ่มีอาการ
โอ้ยบ่แม่นแล้ว
หลังแรกเป็นไงบ่มี
มีจัด
อ่าหลังแรกบ่ได้ครับ
มีจัด
มิดจัดมาลุ้นหลังที่สอง
คือทรงเงียบแปลกๆเนาะเฮ้ยถือ
ฮะ
หลังนี้ถือ
โดนเอ้าหลังที่สองเจอบ่
หลังนี้ได้
ได้การอืมกรุบกรุบ
อืมมันมันบ่เห็นดอกนี่นี่หัวมันนี่
มันบ่ทันเห็นนะมัน
เออนั่นนั่นนี่นี่ตัวใหญ่เติบดินี่
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่
นี่นั่น
เดี๋ยวไปรวบยอดเหมือนเดิมครับผมอ่า
โอ้
โดนแล้วหลังที่สอง
โอ้อันนี้ที่น้ำท่วมโอ้บ่ท่วม
นี่นี่อีกหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับเป็นไง
อืม
หลังนี้บ่ได้นะครับหลังนี้บ่มี
ถ้ามันถือกันมีเมียกอีหยังหลุดอ่ะ
สามหลังแล้วมาหลังที่สี่ครับสี่หลัง
นี่ก็ถือ
หึ
อันนี้ก็ถือ
เอ้าโอ้พึ่งสี่หลังครับผมแม่นบ่ล่ะ
อืมถือ
อ้าว
อืม
สี่หลังสองแต้มแล้ว
อืม ปวด
แต่ว่าอยู่ทางข้างในบ่ทันหูนะครับ ว่าจักตัว เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมนำนำกันเลยนะครับ
โอ้ นี่เห็นบ่สาน้ำมันบ่ออกบ่เข้าปลาอันไปใส่บ่ได้
อ๋อ ถ้าสภาพไม้ ไอ้น้ำมันบ่ได้ ไปไสจั่งซี้บ่
อืม
น้ำนิ่งอยู่แต่กับหม้องจั่งซี้บ่
แม่นน้ำบ่ออกบ่เข้า
อืม
อะไรก็ไปคือกันเด้ถ้าน้ำออกสานี่ไปโลดเด้ โอ้ยคันว่าน้ำลงไปแล้วมันนั่น นี่
เอามาลุ้นกันต่อครับ
นี่ก็ติด
หืม แม่นบ่
ฮะ กระปูเอา
บ่ <laughs> นึกว่าเอียน กระปูบ่
อืม
บ่ไว้บ่
บ่
เทื่อได้ใส่ หลังนี้บ่มีโตนะครับ
กระปูก็กระปูเก่านั่นละ
นี่ครับสภาพไม้ มัน หนองมันกว้างโพดบ่ฮะ
แม่นเขาใส่หน่อยบาง น้ำเด้อ ตัวนี้
หนองนี่ใส่หลังเดียวครับ
เปล่า
ฟ้าว บ่มีตัว ตอนนี้ เอ่อ ได้อยู่สองหลัง แต่ว่ายังบ่ทันรู้นะครับ ว่าได้จักตัวอยู่ในหั้น
โอ้นึกว่าขี้เหรียญเก้าออก เอ้ย
นึนึ
อยู่ในบ้าน อยู่ขี้เหรียญบ้าน
นึเหยื่อมันใส่น้อยโพดบ่ฮะ
งาน
ตอนนี้เป็นหลังสุดท้ายครับ เป็นได บ่มี สรุปรวบยอดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองหลัง นะครับ อ่ะ มาเบิ่งกันครับว่า อยู่ในสองหลังนั้นจะมีจักตัว ตัวใหญ่ส่ำใดครับผม อ่ะ มาลุ้นกันเบิ่งครับ ว่า ในสองหลังนั้น ในสองบังนั้นจะมีจักตัวนะครับ
ตัวใหญ่วะ
ผ่านเพิ่นว่ามันตัวบ่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
นี่ตัวใหญ่
น่ะ ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่
นี่ตัวนี้ใหญ่กว่า
โอ้โห
โอ้ตัวนี้เอ็ดอันเนี้ย
เอาเอามันคือตาย <laughs> เอามันคือตาย
น้ำน้ำมันมันออกบังบ่ได้
มันน้ำเต็มบัง
อืม
โอ้
โอ้ป่านี่ป่านี่มีแต่
ได้สองตัวครับได้สองตัว
ป่านี่มีแต่ป่าตรงๆเลย
อืมอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้ สองตัวสองแต้มนะครับผม
อืม
อ่า ไอเดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้ผลงานเพิ่มเติมนะครับที่ลงคลิปให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับนั่นแหละ
ดีกว่า